สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยนะครับ มีของเก่าๆมานำเสนอเช่นเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์ สนใจรายการไหนชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ ช่องทางนี้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ และแอดไลน์นะครับ ชมพระที่สวยเก่าๆยอดนิยมนะครับ ทั่วประเทศนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเช่าราคาเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรวัดนะครับ ทุกท่านสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ รายการแรกเป็นพระเนื้อผงยาวาสนานะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระเนื้อผงยาวาสนาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ จังหวัดนครปฐมครับ เป็นพระเนื้อดินผสมผงยาเก่านะครับ สุดยอดหายากครับ สร้างน้อยนะครับ น้ำหนักเบาเลี่ยมพร้อมใช้ครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ เป็นพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ทั้งโชคลาภเมตตาค้าขายไม่ควรพลาดครับ หายากสุดๆนะครับ มีหน้ามีตานะครับ อยู่ในกรอบพลาสติก สวยสมบูรณ์ครับ เนื้อผงยาวาสนา หลวงปู่บุญครับ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ สวยและงดงามนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกท่าน จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะครับ เวลาได้ของมาจะได้แจ้งเตือนให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อนะครับ พิมพ์เจ้าสัวเช่นกันนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ หล่อหนาเก่าสวย เนื้อทองผสมนะครับ โบราณนะครับ สุดยอดหายากนะครับ นานๆมาทีครับ เหรียญหล่อเจ้าสัว เป็นเนื้อทองผสมเก่าโบราณครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ มีหน้ามีตานะครับ เหรียญหล่อ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ เป็นพระหล่อหนานะครับ ยอดนิยมนะครับ เก่ามากๆครับ พิมพ์โบราณนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวยอดนิยมครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ เมตตาค้าขายนะครับ หล่อช่อนะครับ โบราณครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับ ต่อกันด้วยตลับสีผึ้งนะครับ เป็นตลับทรงลูกจันทร์นะครับ เก่าเดิมๆนะครับ มีสิงห์อยู่สองตัวนะครับ งาแกะเก่า พร้อมตะกรุดทองนะครับ สวยงามมากนะครับ ตลับปิดเปิดนะครับ ทรงลูกจันทร์โบราณนะครับ เป็นตลับไม้นะครับ ทุกท่าน ตลับไม้เก่า ให้ชมชัดๆนะครับ หลวงพ่อหอมนะครับ วัดชากหมากจังหวัดระยองครับ พร้อมสีผึ้งเมตตามหาเสน่ห์นิยม สุดยอดความนิยมนะครับ สิงห์สองขวัญนะครับ ฉ่ำๆสวยๆแห้งๆ และตะกรุดทองนะครับอีกหนึ่งดอกนะครับ ตามนี้เลยนะครับเป็นตะกรุดทองเก่า พร้อมสีผึ้งนะครับหลวงพ่อหอมจังหวัดระยองครับ วัดสมโบราณนะครับพระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับมาใหม่หลายรายการนะครับโดยเฉพาะรายการนี้นะครับหายากมากๆนะครับพระปิดตาสี่เกอครับ เป็นพระเนื้อดิน ผสมผงคุกลักเก่านะครับ แล้วก็ลงรักน้ำเกลี้ยงเก่านะครับปิดตาสี่ทิศ สี่องค์นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพมหานครครับ สุดยอดเกจิเก่ายอดนิยมของประเทศไทยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หายากสุดๆนะครับพบเจอได้น้อยมากนะครับ เนื้อเก่าแห้งมากครับพระลอยลงรักเก่านะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพิมพ์สี่เกอโบราณ สวยเก่ามากนะครับ เมตตามหานิยมนะครับโชคลาภแล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระปิดตาสี่ทิศสี่เกอนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นพิมพ์โบราณนะครับการกดพิมพ์นะครับเป็นพระเนื้อดินผสมผงคุกลักเก่า สวยสมบูรณ์ครับ ต่อไปก็เป็นตะกรุดยอดนิยมนะครับมาใหม่อีกหนึ่งดอกนะครับสุดยอดความเก่าและสวยครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงตะกรุด โสรสมงคลนะครับ ก้นแมงสาบนะครับโผล่หัวท้ายนะครับ ดอกไม่โตนะครับสวยงามน่ารักครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงกรุงเทพครับ สนใจที่นนทบุรีนะครับขออภัยนะครับท่านอยู่นนทบุรีนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เก่าแห้งสวยคมชัดนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ตะกรุดเก่าโบราณครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ถักเชือกลงรักเก่านะครับเป็นลายตะข่ายโบราณครับสุดยอดหายาก พุทธคุณสุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันและก็โชคลาภนะครับค้าขาย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ดอกประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ เล็กๆน่ารักนะครับข้างในเป็นทองแดงม้วน เก่าสวยครับหลวงปู่เอี่ยมตะกรุดโสรสมงคลนะครับก้นแมงสาบ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อเก่าหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับสมุทรสงครามสองสี่ห้าเก้า เนื้อโลหะเก่าแห้งมากนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับสมุทรสงคราม นานๆมาทีนะครับสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆพศตรงนี้นะครับสองสี่ห้าเก้า เนื้อโลหะเก่าแห้งเดิมๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับพระบ้านๆทั่วๆไปนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยม สุดยอดประสบการณ์สูงครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ต่อไปก็เป็นเบี้ยแก้เก่าโบราณนะครับ หนักหนาและสวยนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ หลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับ ถักเชือกลงรักเก่าโบราณ สวยเดิมทั้งลูกนะครับ ประหลอดข้างในนะครับ เต็มนะครับ ไม่รั่วไม่หลุดนะครับ ถักเชือกโบราณครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง แอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ เบี้ยแก้สองหูนะครับ จากร้ายกลายเป็นดีครับ หลวงปู่รอดวัดนายโลง ถักเชือกลายโบราณนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เบี้ยแก้เก่ายอดนิยมครับ เนื้อเก่าแห้งมากๆครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ หนาและหนักนะครับ หลวงปู่รอดวัดนายโลงครับ ปรมาจารย์ในด้านเบี้ยแก้เก่า สนใจกันแล้วไม่ควรพลาดนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมครับ มาใหม่ๆ ต่อไปก็เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ งาแกะเก่า สิงห์สาริกานะครับ สวยเก่ามากครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับ หนาสวยนะครับ เป็นงาแกะสองหน้านะครับ สิงห์สองขวัญ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ แล้วก็มหาอำนาจครับ สิงห์งาแกะเก่า สวยและสมบูรณ์นะครับ งาเก่าๆแห้งๆ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สิงห์งาแกะ เป็นเครื่องรางของขลังยอดนิยมนะครับ สมัยก่อนนะครับ ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ สวยและสมบูรณ์ครับ รายละเอียดการแกะงดงามนะครับ หลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพนครสวรรค์สองหน้า หนาสวยเก่านะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ของเก่ายอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ เจ็ดชั้นเก่าสวย พระลอยเลี่ยมใช้นะครับ พระยอดนิยมนะครับ เมตตาสุดยอดนะครับ พระสมเด็จเก่าโบราณนะครับ สมเด็จวัดเกศเจ็ดชั้นครับ สวยเก่าเดิมนะครับ ผิวเก่าๆแห้งๆนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยเจ็ดชั้น มาใหม่ๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ วัดเกศไชโย มีเข้ามาสองรายการนะครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เก่าสวยตามนี้นะครับ อยู่ในตลับเก่า ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆ พิมพ์เส้นด้ายครับ สวยและเก่ามากนะครับ พร้อมใช้ครับ อยู่ในตลับเก่า ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายครับ เก่าและสวยนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆยอดนิยมครับ พระสมเด็จ บ้านๆนะครับ มีคราบกุนะครับ สวยเดิมตามนี้ครับ พิมพ์เส้นด้าย งดงามที่สุดนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่สองของรายการวันนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดปีศูนย์ห้านะครับ ยอดนิยมนะครับ เนื้อทองเหลือง องค์ นี้เป็นองค์ที่สวยงามมากเดิมๆนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่ทวดยอดนิยมครับ เตารีดปีศูนย์ห้า เนื้อทองเหลืองเก่า ประสบการณ์สูงนะครับ ผิวแห้งๆเก่าๆบ้านๆ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เตารีด ยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า สมบูรณ์สุดๆนะครับ เก่ามากนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยเนื้อว่านนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด เนื้อเก่าสวยและงดงามนะครับ เนื้อว่านครับ ยอดนิยมนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่ามากๆนะครับ ประสบการณ์สูง นานๆมาทีครับ ให้ชมกันทุกมุมนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ เนื้อว่านเก่าและงดงามครับ มีรอยรูเสียบนะครับ เดิมๆนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สวยและสมบูรณ์ครับ ต่อกันด้วยพระสายเหนียวนะครับ สุดยอดเกจิเก่าเมืองไทยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อเก่าเดิมๆครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ องค์นี้เป็นยันนะศีรษะนะครับ ยันนะนะครับ อยู่ด้านบนศีรษะนะครับ สุดยอดหายากครับ โชคลาภเมตตามหานิยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านใดหาอยู่นะครับ องค์ไม่โตนะครับ เล็กๆน่ารักครับ แต่เก่าสุดๆครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ พระปิดตาโบราณครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเนื้อสำริดนะครับ เก่านอกเก่าในครับ ลึกสวยคมชัด สวยและสมบูรณ์นะครับ พระปิดตาสายเหนียวครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ของเก่าๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบ รุ่นจิโกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หล่อเก่าสวยสมบูรณ์นะครับ ประสบการณ์สูง แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ หล่อโบราณครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดน พศอยู่ด้านนี้นะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ด นานๆมาทีนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นรุ่นจิโกนะครับ ประสบการณ์สูง รอยหล่อช่อนะครับ สวยเดิมสุดๆนะครับ อายุก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ หลวงพ่อทบ วัดชนแดนครับ สวยเก่าและสมบูรณ์นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ งดงามมากๆครับ รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อสวยๆแห้งๆ และสมบูรณ์นะครับ ถ้าได้หาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อสวยเก่า และงดงามนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร มีดินเบ้านะครับ มีดินเบ้าเก่าสวย สุดยอดความเก่าและคลาสสิกนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ รูปหล่อโบราณ เก่าที่จะมีดินเบ้าติดมาด้วยนะครับ พบเจอได้ยากมากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมสุดยอดครับ สวยและสมบูรณ์ครับ วัดบางคลาน ผิวย่นๆเก่าๆแห้งๆนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเก่า เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระเด็ดๆเก่าๆยอดนิยมครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย ต่อกันด้วยพระกุเก่าโบราณหายากนะครับ เป็นพระรอดลำพูนครับ พิมพ์ด้ามตาลปัตร พิเศษมีปิดทองเก่าเดิมๆจากในกุครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เป็นพระเนื้อดินเก่ายอดนิยมครับ หลวงปู่พระรอดลำพูนนะครับ พิมพ์ด้ามตาลปัตร เป็นพระที่ขึ้นกุน้อยนะครับ พบเจอได้ยากมากครับ สวยคมชัด มีหน้ามีตานะครับ สภาพนางฟ้านะครับ เป็นพระเก่าเก็บบ้านๆ พระรอดลำพูนครับ แห่งเมืองอริพุนชัยนะครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคียอดนิยมนะครับ พิมพ์ด้ามตาลปัตรเก่า สวยและสมบูรณ์นะครับ ต่อกันด้วยพระบางลำพูนนะครับ ตระกูลเดียวกับพระคงพระเปิมพระรอดนะครับ เป็นพระเนื้อดินเก่านะครับ สวยงามฟอร์มสวยน่ารักนะครับ เนื้อเก่ามากครับ พระบางลำพูน พิมพ์ลึกคมชัดมีหน้ามีตานะครับ มีรอยพับเก่านะครับ มีหน้ามีตาสวยสมบูรณ์มากครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดครับ บัวสวยเดิมนะครับ สุดยอดพระกูเก่านะครับ ของวงการนะครับ พระบางลำพูน สวยงามสุดครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ ต่อไปก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับ ปางซ่อนหาครับ เก่าและและหายากนะครับ พังพระการนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าพังพระการยุคโบราณอายุหลายร้อยปีนะครับ สุดยอดพระเกจิเก่านะครับ สร้างไว้นะครับ สมัยก่อนครับ เป็นเนื้อสำริดจำปาแดงๆสวยๆนะครับ มีพังพระการอยู่ด้านบนนะครับ สวยมากนะครับ รูปหล่อพระพุทธนะครับ พังพระการครับ เป็นการเทหล่อโบราณยุคเก่านะครับ อายุไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ปีนะครับ หล่อตันครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง แอดไลน์เบอร์นี้ครับ ชมภาพเพิ่มเติมนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อย ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม